One, two, three, come on!
Come on, come on.
Location ที่เราจะไปขับก็คือแอป Skootar นะครับผม สวัสดีครับผม Summao Shakesauce คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิธีกดงานรับงานแล้วก็ส่งงานดู location แล้วก็จะมีการแก้ไข ปัญหาเฉพาะหน้ากรณีติดต่อลูกค้าไม่ได้ ในจุดส่งงานนะครับผม แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของผมทั้งหมดเลยก็คือในฉบับของซำเหมานะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ไปเข้าเรื่องแล้วก็ดูกันเลยแล้วกันครับผม อย่างตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาก็ คืองานที่ผมรับกับน้องเป็นประจำนะครับอันนี้ก็คืองาน ระบุ แมสโดยที่ว่า แอท สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง คือ เอส เค ของผมนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากเรากดรับงานเรียบร้อยแล้วก็กดโทรหาลูกค้าคือ ยืนยัน confirm งาน กับลูกค้านะครับผม ผมต้องขออนุญาตเบอร์หน้างานของลูกค้านะครับเพราะว่าทาง Skootar ไม่ให้เปิดเผยข้อมูล หน้างานของลูกค้าให้ใครดูนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย หลังจาก confirm งานลูกค้าเรียบร้อยเราก็กดเริ่มวิ่งงานแล้วก็ดู location แต่เคสนี้ก็คือผมรับเอกสารจากลูกค้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอกด วิ่งงานเสร็จปุ๊บผมก็กดยืนยันรับเอกสารจากลูกค้า เรียบร้อยก็ อันนี้ก็กดเข้าไป ถ่ายรูปปิดงานณจุดแรกได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือการถ่ายรูป เอกสารที่เรารับมาทั้งหมดสามซองเพราะงานนี้คืองานทั้งหมดสองจุด แต่คือจะมีจุดที่สองที่ว่าส่ง ชั้นเดียวกันถึงสองคนนะครับผม เสร็จก็กดปกติเลยนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นของผมนี่จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับแต่เวอร์ชั่นใหม่นี่ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่มีให้เซ็นแล้วนะครับผม อันนี้เราก็เข้ามาดู location ที่เราจะไปส่งลูกค้าณจุดที่สองได้เลย ก็การดู location ของผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะ ขยายดูถึงจุดสีแดงคือจุดที่เราต้องไปส่งแล้วก็ จุดสีฟ้านี่คือจุดของเรา ผมก็จะวัดจากเส้นตรงอย่างนี้ครับผมแล้วก็จะขยายมองดูเส้นถนนที่จะตัดเข้าไป หาจุดแดง คือจุดหมายของเราได้ง่ายที่สุดและไวที่สุดนะครับผมก็จะ ดูง่ายๆแค่นี้แหละครับผม แล้วก็ออกเดินทาง ลุยกันเลย งานนี้ผมวิ่งเข้าสุขุมวิทไปตัดถนนพระรามสี่แล้วก็ไปเข้าถนนสาทรนะครับผมยันสุดแล้วก็ไปลอดใต้สะพานเพื่อเข้าไปที่ตึก อันนี้เราก็มาถึงตึกแล้วเราก็กดยืนยัน ว่าเราได้มาถึงจุดที่ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างเคสนี้คือผมไปถึงที่จุดส่งงาน แล้วก็ติดต่อ ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าปิดเครื่อง เราก็ โทรไปติดต่อทาง ผู้สั่งงาน แล้วก็สอบถามเขาว่าจะให้ทำยังไงกับงานนี้ เพราะว่าติดต่อลูกค้าไม่ได้ แล้วก็ทางโอเปอเรเตอร์ที่ รับงานเนี่ยไม่อยู่ ทางน้องที่สั่งงานเขาก็เลยว่าสะดวกให้เราวางไว้ที่โอเปอเรเตอร์แล้วเราก็ถ่ายรูปลงไปใน แอป เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราได้วางเอกสารไว้ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูในตามรูปที่จบงานนะครับผมของผม อันนี้ก็เราก็กด จบปิดงานนะครับผมก็ ลูกค้ายืนยันให้เรา ถ่ายเอกสารก็คือวางไว้ในหน้าเคาน์เตอร์ อันนี้ก็ทำให้ชัดเจนนะครับว่าเอกสารส่งตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อย พอเสร็จเราก็มาดู location ในจุดต่อไปที่เราจะไปต่อกันเลยนะครับผม ก็อย่างในตรงนี้ผมก็จะดู ที่จุดปลายทางก่อน เพราะว่า มันไกลครับผมแล้วก็เขาอยู่ณปลายทางอยู่ซอยอะไร ก็จะ ขยายให้เห็นตัวอ่านว่าอ่าอันนี้อยู่ในซอย ติวานนท์ยี่สิบห้า แล้วก็มาดูนะจุดเราที่ว่าเราจะวิ่งไป แต่ด้วยความที่ มันหลายถนนเหลือเกินอ่ะ ก็ ค่อยๆบีบค่อยๆดูเอาว่าถนนเส้นไหนที่ว่า มันรถมันไม่ติดแล้วก็มันจะ ไปได้ง่ายที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ สรุปงานนี้ผมก็ตัดสินใจไปทางเส้นจรัญแล้วก็ไปเข้าข้ามสะพานพระรามเจ็ด ไปเข้าแยกแครายวิ่งถนนติวานนท์เข้าซอยติวานนท์ยี่สิบห้านะครับผม ก็อย่างอันเนี้ยผมเข้าซอยติวานนท์ยี่สิบห้ามาแล้วผมก็ไม่แน่ใจผมก็จะมาดู location อีกทีหนึ่ง แล้วเราผมก็จะขับไล่ไปเลยนะครับจะค่อยๆขับไป ตามถนนเนี่ยเลย เห็นได้ไหมครับว่าจะ หมุด จะค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนอันเนี้ยคือผม ตามไปเรื่อยๆเลย ก็เนี่ยผมจะเป็นเทคนิคของผมก็คือแค่นี้การดู location ของผมก็ จะดูแค่จุดหลักแล้วก็ เราดูแค่เส้นถนนเส้นไหนที่จะไปถึงจุดปลายทางผมก็จะเก็บโทรศัพท์แล้วก็วิ่งจนไปถึงใกล้ๆจะถึงอย่างอันนี้คือซอยติวานนท์ยี่สิบห้าพอเข้าซอยติวานนท์ยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเปิดดู location แล้วก็ให้ ไม่ได้ให้ location ไม่ให้ได้ไม่ได้ให้นำทางนะครับแต่เราอะ มาดูขยายดูอีกทีแล้วก็วิ่งตาม ไปตามตามตามถนนนี่เลย แต่ หลายๆคนเนี่ยครับผมก็จะเปิดให้ ทาง map เนี่ย นำทางก็ได้นะครับก็หลายๆคนเขาก็ทำกันแบบนี้ก็คือให้ทาง map เนี่ยนำทางแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นที่เขาพูดกันก็คือ map จะพาไปอ้อมพาไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมก็จะทำในรูปแบบของผมอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆแล้วคือผมอะ กดให้ map นำทางไม่เป็นแต่มีน้องอะมาสอนผมแล้วแต่ผมทำแบบเนี้ยมาจนชินแล้วผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ให้ map นำทาง เลยสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราก็จบปิดงานมาถึงกดมาถึงก็กดยืนยัน แล้วก็ ไปส่งเอกสารให้ลูกค้าแล้วก็ปิดงานปกติเหมือนเดิมนะครับผมเคสนี้ผมส่งเอกสารตรงกับชื่อที่ลูกค้าสั่งผมก็จะออกมาถ่ายจุดหลักก็แค่นี้ครับผมเรียบร้อยจบ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดเสร็จงานปิดงานได้เลยนะครับผมก็ปิดงานปกติก็พอใจ แล้วก็กดปิดงานจบแค่นี้ครับผมงาน คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวเราไป รอดูคลิป ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ